ทำไมไม่เคยเห็น <laughs> ทำไมมองอย่างนั้นล่ะตกใจเหรอจ๊ะ
เอาว่าเราจะบ้า
เจ็บจนชินมันเอ้ย มันอิน
นั่นน่ะดิ
หัวใจ
ทำอะไร
ยังคิดไม่ออก
หมายถึงว่าทำงานหรือทำอะไร
ลึกเข้าไป
อะไรก็ได้นะที่เราฝึกมา
พี่เบียร์ไม่ได้ยินหรอกบอกพี่ดีกว่า
อยากจะ ผมไม่ได้ทำอ่ะ อยากกลับบ้าน
กาสินนะ
อ้อนอ้อน
แก่น
อ้อนอ้อน
อะไร
แล้วคนอื่น
บอกให้เต้นให้ดูหน่อย
เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลยหมด หมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยาก
ทะเลาะกับพี่ต้นปะเนี่ย
ใครผมเหรอ
นอนกันอยู่
บ้าไม่ทะเลาะกัน เมื่อกี้พูดเล่น
เต่าคชาเขาไม่มีบอกว่ากี่แคล แปดสิบห้ากรัม
ต้นไม่ใช่
จะให้ฉัน
น้ำตาลสามเปอร์เซ็นต์
ฉัน
ถ้าจะเปิดเนื้อดูขนาดนี้
สิบสามเปอร์เซ็นต์
เปิดให้หมดเลย
ไม่มีทาง
เสร็จแล้วก็อยากกลับบ้านไง เสร็จกลับบ้าน
เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน
สักวันหนึ่ง
ขอวันหนึ่ง วันเดียวพอจริง
กำลังจะเสียใจ
กินไอติมบลูเบอร์รี่
ได้ข่าวว่ากินกินหลักที่เช้าเหรอ
ผมผมขอสักวัน
สองถ้วยใช่ป่ะถ้วยที่สอง
ใช่ไหม
ๆถ้วยแรก
โอเค
ทำไมอ่ะ
ว่าเรากินเร็วมาก
ทำไมเอานาน
ไม่คือ
เฮ้ยใครแก่แล้วเนี่ยโอ้ยของใครวะ
ก็ฉัน
หนูแอบกินนะเนี่ย
ใครที่เจ
หน้าพี่แอนหน้าพี่แอนสวยขึ้นเยอะมากเลยนะ
ไม่พี่แอนสวย
เฮ้ยไปแพ้อะไรมาพี่
แพ้ความหล่อของเจมอะทนดูไม่ได้แพ้
มีรู้ยังมันกินมา แม่งสาบกินหมดแล้ว
โดนอะไรมาจริง
แพ้อะไรไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ก็แต่นี้ไม่ทำอะไร
แพ้อะไรไม่รู้
แพ้คำว่ารักไป
หล่อแล้ว
อย่างนี้แหละ
อ้นเนี่ยออกไป
อย่ารังแกคน
ดูหนัง ดูหนังคนเดียว
เออ
เฮ้ยแต่เจมส์
ใช่ดูหนังก็อยากดู
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรดูครับ
เหนียงก็ไม่มี
นี่เรื่อง
เฮ้ยผอมลงวะ
นี่ดูดูสิวดิ
อันนั้นก็ดีแล้วอ่ะ
หมดแล้วหาย
ไม่ดูไม่ดูหรอก
ไม่หาย เมื่อกี้ผอมลงอ่ะ
รู้แล้วแหละ
เฮ้ยพี่
ไม่เคยไปดูหนังคนเดียว
แต่นี่ใส่ใจเฟย์มาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่ผอมลงเหรอ
เฟย์ถามเฟย์
พี่แอนผอมลง
เอาจริงเหรอ
แบบเอวแบบเล็กมากคนอะไรไม่รู้ว่าแบบ
ความสุข
เฮ้ยมีรูปไปดูมีรูปไปดู
ผอมลงปะผอมลงปะ
มีรูปมีรูปมีรูปพี่แอนให้ดูมีรูปพี่แอนให้ดู
แต่มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งบอกไม่ถูก
รูปพี่แอนรูป
ดูหนังคนเดียวได้สมาธิ
พี่ให้
สองคนก็สมาธิ
แรงนะรูปนั้น
ไม่
มาดูคนเดียวคนนั่งเงี้ย
คนข้างๆ
สงสัยไงเกิดอาการสงสัยว่า เอ๊ะ พี่อ้วนขึ้นจริงหรือเปล่า
เออ
ก็เดี๋ยวจะไม่
เออใช่ใช่ตอน week นั้นอะ
ไม่เกี่ยวไม่ชวน
week ที่กี่มารับ
ไปดูหนัง
week ที่ทุกคนมารับเรา ใช่ไหม
พี่ดีใจป่ะวะพี่มีคนมารับพี่ด้วย
โอ้เย็นว่ะไม่กล้า
คนดีใจเป็นผมมีคนมารับพี่ด้วย
เออแน่นอน
เออเกือบหลุดนะ
จริงจัง
อยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยทุกคนแบบมารับอะสิบแปดคนนั่นดีใจมากอะ week
ดีใจดีใจ
ใช่ปะ
ครับ
รออะไรนะใกล้กันยิ่งหวั่นไหว
อืมออกเลยออกเลย
ใครวะ
ด็อกเตอร์
ตรงไหนวะ
ด็อกเตอร์วรพัฒน์
อ้นมาก
ดรวรพัฒน์ใช่ไหม
อืม
คนที่มาสอนกระทิงวัวอะไร
อืม
ตกใจพี่เฟรนชิพอะ
มาจากนาซาเพื่อมาสอน
อารมณ์เสียอยู่ข้างหลัง
แบบเล่นเต็มมากแบบดึงผม
เต็มมากเต็มมาก
ดูผ่านเลยเยอะมาก
เยอะเขาเขียนเป็นสองเล่มแล้วเนี่ย
บอกไปเดี๋ยวอีกเล่มมันเปียกน้ำ
เปียกไอ้นั่นน่ะน้ำเชื่อมอ่ะไอ้น้ำเชื่อมอ่ะ
แล้วนะ
นี่นี่ดูดูเอ้า
เชื่อม
นี่แหละ
พี่เขาทำขวดแตกในในกระเป๋าขวดน้ำเชื่อมแตก
เฮ้ย
อุ้ย
เลอะหมดไม้กันเลอะ
ดูนี่ดูนี่นี่ชัดเลย
โอ้ยมากปะ
แต่ไม้อยู่ไม่รอดไม้หัวขาด
ใครอะใคร
ดีแล้วพี่
คน
แล้วคือตอนนี้ผอมลงเยอะเลยใช่ปะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
จริงเหรอ
จูร็อก
เยอะ
เยอะเหรอ
เยอะ
เยอะก็เยอะเยอะก็เยอะเยอะก็เยอะแต่สังเกตสังเกตดีๆว่าถึงแม้ว่า คนนี้ไม่ได้อ้วนขึ้นคนเดียวด้านหลังนี่ใครอยากให้ดูซูมหน้านี่ใครเอ่ยใคร
เจ๊จอย
เจ๊จอยดูนี่ดูดูที่จอยระวังระวังระวังให้จอยดิไม่รู้ไงมามาเป็นลูกเลยทีนี้
ดูภูมิ
เตะก้อนไหนวันนี้
ทำข้อดูทำข้อดู
เตะก้อนไหนวันนี้
ไม่รู้ตัวไงว่าถูกถ่าย
กับกับราช
แต่พี่เจมส์น่ารักมากเดินไปไหนจะมีกระเป๋าใบเนี่ย
ต่อยมวยปะ
ตลอด
ตั้มเคยต่อยมวยปะ
มันหนี
เคยเคยเคย
ไม่คือมันมีของสำคัญอยู่
ชนะปะ
ไม่ใช่คือมันมีไดอารี่เอ้ยไม่ใช่มันมี
เคยแพ้เคยโดน
มียาอมปะ
จริงเหรอรู้สึกยังไงตอนตอนตอน
ไม่รู้สึกแล้วก็ไปเลยแหละ
คิดนะ
จริงเหรอ
เจมส์เขาไม่
จะรู้สึกแบบ
ตื่นมาอีกทีอะ
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มพี่อันชอบพี่อ่ะ
โอ้โห
ชงนะสิบสองสิบเอ็ดอ่ะ
สิบสองสิบเอ็ด
มีใกล้กันด้วยนะชงนะชงนะนี่มันใครอ่ะ
นั่นแหละ
แว่น
พี่เลือกพี่เลือกไม่ได้
พี่ไทยปะ
สองสิบเอ็ดอ่ะชงนะชงนะ
โอ้ย
เฮ้ยเขารังเกียจพี่อ่ะ
ทำไมต้องเรียนแบบ
ไม่เรียนแบบเอ้าทำไมจะหาเรื่องได้ป่ะพี่
เจ็บไปเจ็บมา
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
อยากเมามากอะเจมมีเรื่องจะ
อย่าดมมา
เพราะอย่าดมไม่ดีไม่ดี
อ้วนปะ
ไม่ดี
อ้วนขึ้นไหม
กี่เหรอ
มีอยู่
อะไรเขาคนอื่นเขาทักว่าผอมลงมีพี่คนเดียวบอกว่ากี่อ้วน
ตอนนี้เสียแล้ว
เฮ้ยพี่ข้างหน้าหนูผอมปะ
ผอม
เอ้าทำไม เราล่ะ อ้วนเหรอ
แน่ใจ
มันก็อ้วนมันก็อ้วนโอเคอ้วนอ้วน
ให้อ้นอ้นผอมลงตอนที่ออกมา
เอ้า
อ้นผอมลง
ทาทาหน้า
ตั้มดูหนาขึ้น
ทาแบบแป้ง
ดูหุ่นอะ firm ขึ้นอะ
ไม่ได้ทาทำไมพี่เขาบอกว่า
ตอนนั้น
ผมยาวขึ้น
เออผมยาวขึ้นด้วย ตอนนั้นตั้มตัวเล็กกว่านี้
ตัวเล็กกว่านี้ใช่
ตั้มตัวเล็กกว่านี้
นี่ดู
หัวโล้นนั้น
เขาบอกว่าไง
แล้วตอน week แรกอะเต๋าอ้วนกว่านี้
แพ้เยอะมากเลยใช่ไหม
วันนี้เต๋าผอมลง
ทำไมผู้ชายอยู่ยิ่งอยู่ยิ่งผอมพี่เจมก็ผอมลง
จริงเหรอ
เนี่ยดูดิแต่ละคนผอมหมดเลย
โจทย์มันยาก
ยกเว้นพี่คชา
โจทย์มันยากโอ้โห
นี่เรากินเยอะมาก
อยู่แล้ว
เยอะมาก
เพราะต้องนั่นอยู่ตัวมัน
แต่ก็ชาบึกขึ้นคนเดียว
เครียดนะพี่เนาะอยู่โจทย์ยิ่งเข้ามาโจทย์ยิ่งเยอะนะหลังๆอ่ะ
week ที่
พอหลังที่ week พี่ไทยออกไปเนี่ยโจทย์
week จุดอ่อนอะแบบแม่เจ้า
ดูหน้าพี่คชาแบบเครียดแล้วเหรอ
ไม่รู้พี่ไทยแบบดีใจหรือเปล่านะที่ออกไปเพราะไม่งั้นพี่ไทยเป็นแบบไมเคิลไมเคิลแจ็คสันนะ
ยากมาก
จับเป้าแล้ว
ฮะ
พี่ไทยอ่ะได้โจทย์ไมเคิลแจ็คสันไง
อ๋อ
อยู่อะ
week dance
ทุกคนก็มีโจทย์หมดอะไรทั้งยูกิทั้งพี่แอนทุกคนมีโจทย์หมด
อืม
วีคที่สอง
ความจริงกิจะได้เพลงของพี่แอนนะ Naughty Bitchy อะ
อะไร ภรรยาจ๋า
อุ้ยอ๋อผัวเมียพอๆกัน
ไปเล่นไพ่ได้เงินไหมจ๊ะ
ฮะ
ไปเล่นไพ่ได้เงินไหมจ๊ะ
ไพ่เด้งอะไรเขาเรียกป๊อกเด้งพี่เจ
ไข่เด้ง
โอ้ยเจ็บ
โอ้
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นเปาเด้งได้เงินไหมจ๊ะ
ไปเรียกไพ่เรียกไพ่เด้งไพ่เด้ง
ไปเล่นไปเล่นเปาเด้งได้เงินไหมจ๊ะ
ทำไมวันนี้ไม่ไปกินเหล้า
อ๋อสามีประกันตัวแล้ว
หรอ
จ้ะ
น่ารักที่สุด
อืมรักกัน
โอ้ อย่างนี้แหละ
What
ฮะ
ใครกินเหล้า
เอ๊ะ
ใครกินเหล้าพี่ ไม่มี
ไม่เมาไม่เลิก